มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พบแล้วร่างเคนโด้ นายแบบดังค่ะ เวลา 9 นาฬิกา 5 นาทีของวันที่ 6 มกราคม 65 ร้อยตำรวจเอกโยคิน เบญพาด รองสารวัตรสอบสวนสน.ปากคลองสานรับแจ้งเหตุ พบศพลอยน้ำสองศพกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยศพแรกนะคะเป็นชาย พบที่ท่าเรือเอเชียทีค สภาพเน่าเปื่อย ลูกตาถลน มีรอยสักภาษาอังกฤษคำว่า Love ที่ต้นคอด้านซ้าย รอยสักรูปไม้กางเขนที่ท้ายทอย และมีรอยสักรูปปลาหมึกที่น่องขาซ้าย สวมเสื้อยืดแขนสั้นลายทางสีเขียวตัดเหลือง สวมกางเกงทรงคาโก้ ขายาว สีเขียวทหาร สวมถุงเท้าสีดำ ส่วนอีกศพเป็นหญิงนะคะ ลอยคว่ำหน้าสวมเสื้อยืดสีดำ ท่อนล่างเปลือย มือซ้ายทาเล็บสีดำ สวมแหวนที่นิ้ว และสวมกำไลที่ข้อมือ ส่วนที่ข้อเท้าขวามีเชือกสีดำมัดไว้ พบที่ท่าเรือหน้าห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม แต่เนื่องจากไม่สามารถนำขึ้นฝั่งได้จึงประสานชุดประดาน้ำ มูลนิธิกตัญญูและนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชเข้าตรวจสอบ พร้อมนำลากเรือจูงร่างทั้งสอง เข้ามายังท่าเรือใต้สะพานธนบุรี ก่อนที่จะนำขึ้นฝั่งในเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที จากการตรวจสอบผู้ชายพบบัตรผู้ป่วยโรงพยาบาลศิริราชระบุว่านายกุลพัฒน์ขอสงวนนามสกุลนะคะ อายุ 26 ปี พบทรัพย์สินติดตัวเป็นโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ iPhone หูฟัง AirPods พระเลี่ยมทอง กระเป๋าสตางค์และเงินสดอีกจำนวนหนึ่ง ขณะที่ฝ่ายหญิงไม่มีเอกสารยืนยันตัวตน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงนำศพส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราช เพื่อรอติดตามญาติผู้เสียชีวิตของทั้งสองศพ มายืนยันตัวบุคคลอีกครั้ง ก่อนนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้ได้มีการแชร์ในโลกออนไลน์ว่า มีหนุ่มนายแบบคนหนึ่ง ชื่อว่าเคนโด้ กุลพัฒน์หายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้ ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม โดยบุคคลสุดท้ายที่พบตัวในหอพัก ระบุนะคะว่า เจ้าตัวมีอาการเหมือนไม่สบายก่อนที่จะหายตัวไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ